คุณรู้จักจิตอาสามากน้อยแค่ไหน แพ็คถุงยังชีพ อ่านหนังสือให้คนตาบอด หรือปลูกป่าชายเลน งานจิตอาสายังมีอีกหลากหลาย และมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด ธนาคารจิตอาสาและเพื่อนๆองค์กรอาสา ร่วมเปิดโอกาสให้คุณมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ผ่านเครือข่ายองค์กรจิตอาสาในหลากหลายรูปแบบกิจกรรม เลือกเวลาที่ใช่และกิจกรรมที่ชอบ กับโครงการเปิดโลกอาสา ตอนของขวัญอาสา
โรงบ่มอารมณ์สุขของเราก็คือเป็นพื้นที่ เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ความดี แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นนะครับผม ตั้งแต่สิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่เด็กสัตว์แล้วแต่เราทำก็คือเป็นพื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งนั่นเอง ของเราหลากหลายก็คือโครงการทำฝายก็คือโครงการเราชื่อโครงการถักฝายให้สายน้ำปลูกป่าโกงกางเราก็ใช้ชื่อว่าโกงกางโอบโลกอบอุ่นบทที่1บทที่2แล้วแต่ว่ามันครั้งที่เท่าไหร่ถักไหมพรมก็คือชื่อโครงการ365วันถักอุ่นคลายหนาว อาสาสมัครของเราก็คือเราจะรับในจำนวนจำกัดเพื่อที่จะให้อาสาสมัครรู้จักกัน
ครั้งแรกที่รู้จักโรงบ่มอารมณ์สุขก็ตอนไปปลูกป่าโกงกางที่เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาทำถุงบุญที่สวนโมกกับพี่นุ้งนิ้งก็มีหรือว่ามีกิจกรรมอะไรช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็จะช่วย
คนที่มาด้วยกันเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างเขาได้รู้จักกันไหมรู้จักกันเพื่ออะไรอย่างน้อยๆอนาคตเขาจะไปทำความดีไปแบ่งปันความดีให้กับพื้นที่อื่นอีกต่อไป
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ อย่างที่สองที่ได้ก็คือได้ความสุข ได้ความสนุก ได้สติได้สมาธิตอนทำคืออย่างเช่นทำถุงบุญ เราก็จะต้องมีสติมีสมาธิกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างอ่ะเราไม่คิดว่าเราจะทำได้เราก็ทำได้เนาะบางอย่าง เราได้เห็นคนอื่นทำแล้ว คือเขามีความสุขเขามีความสุขกับงานอาสาที่เขาทำเราก็มีความสุขกับงานอาสาที่เราทำแล้วคือคนที่มีความสุขมาเจอกันมันก็จะยิ่งมีความสุขประมาณนั้น แค่อยากทำก็ทำได้แล้ว <laughs> การที่ได้มาทำงานกิจกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่เป็นการเพิ่มภาระให้เรามันเป็นการผ่อนคลายคลายเครียดได้อีกทางหนึ่ง